วันนี้เป็นไงบ้างครับเกมโดยรวมสำหรับการแข่งขันรอบนี้เจอเกาหลี
ก็จริงๆเซตแรกเนี่ยเราทำมาถูกทุกทางนะคะแล้วก็ตอนปลายเกมเนี่ยก็ไปรวมเองแล้วก็ผ่อนเกมเองใช่ มันก็เลยทำให้เขาไล่ขึ้นมาแล้วก็แซงไป
พูดถึงช่วงเปลี่ยนเกมระหว่างเกมที่ 1 เกมที่ 2 นิดนึงครับรูปแบบเกมที่เราพยายามจะเปลี่ยนรูปแบบในการเล่น เป็นไงบ้างฮะเห็นเรากลับมาเป็นผู้นำในเซตที่ 2
ตอนช่วงเซตที่2เนี่ยคือเราเซตแรกเนี่ยเราตีย้ำที่เดิมย้ำที่เดิมแล้วก็เขาก็อยู่ตรงนั้นแต่อีกทางนึงมันว่างเลยก็คือพอเราดึงเขาไปตรงนี้แล้วเนี่ยเราก็ไปอีกทางนึงเลยเพราะว่าอีกทางนึงมันว่างใช่
ครับ
เหมือนเราไปเจาะจงอยู่ทางเดียวครับไม่ยอมเปลี่ยนทาง
ฮะ คิดว่าเราได้ประสบการณ์อะไรจากการแข่งขันแบดมินตัน2ยักษ์ใหญ่2รายการยักษ์ใหญ่บ้างครับผม
ก็ทั้งสองงานนะคะก็มีทั้งเหตุการณ์ที่ดีแล้วก็ไม่ดีในส่วนที่ไม่ดีเนี่ยเราก็กลับไปแก้ไขปรับปรุงส่วนที่ดีเนี่ยคิดว่าก็คือเราพยายามทำเต็มที่ที่สุดเราสนุกกับมันที่สุดไม่ต้องกดดันอะไรไม่ต้องคิดถึงผลแพ้ชนะค่ะ
อยากให้ฝากอะไรถึงผู้จัดรายการแข่งขัน Yonex Thailand Open แล้วก็ Toyota Thailand Open ที่ทีมงานทุกคนเนี่ยพยายามอย่างหนักเพื่อให้เกิดรายการ 2 รายการยักษ์ใหญ่ระดับโลก 2 รายการนี้ขึ้นมาครับ
ก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ทุกท่านนะคะที่ให้โอกาสพวกเราสองคนมาแข่งแล้วก็ทีมงานทุกคนเนี่ยเขาก็ทุกคนใจดีมากๆช่วยเหลือเราทุกเรื่องเลยจริงๆนะคะไม่ว่าเราจะเจอเรื่องลำบากอะไรหรือว่าเจอเรื่องดีอะไรเขาก็ เป็นกำลังใจให้แล้วก็คอย support เราทุกเรื่องเลยค่ะ
อยากให้ฝากอะไรถึงแฟนแบดมินตันชาวไทยที่เป็นกำลังใจให้เรามาตลอดผ่านทาง True Vision บ้างครับผม
ก็ ฝากช่วยติดตามช่วยเชียร์นักกีฬา ไทย ในรอบๆต่อๆไปด้วยนะครับ
ค่ะก็ถึงแม้ว่าวันนี้จะแพ้นะคะแต่ก็เราก็ทำเต็มที่ที่สุดนะคะถึงแม้ว่าจะไม่ได้ดูพวกเราสองคนต่อก็ยังมีนักกีฬาคนอื่นแข่งต่อก็เป็นกำลังใจให้นักกีฬาไทยทุกคนด้วยนะคะ